Let's go!
เอาแล้วไม่ไปข้างหน้ามันแต่โห
ไอ้เหี้ย
เครื่องกูแม่งอาการหนักเลย
ขนาดกูยังกระตุกเลย
เออ
<laughs> ขนาดของกูยังกระตุกเลย M1
โอ้โหแล้วหก กูอยู่ข้างล่างไง
เอ้า
กูวิ่งชาร์จเนี่ย เราจะไปลงที่ไหน
สัตว์ฟันแม่งหมดเลย
ก็ขอมันอยู่คนละมุมกันอ่ะสองตัว
มีมาอีกเพื่อนมาอีกวะ
Help!
เบอร์สอง
Watch out! Watch out!
กด
ใครดาววะ
สองดาว มาแล้ว
Thank you. Thank you.
ตรงไหน
Help!
บนเนินบนเนิน
ตรงไหน
Help!
โอ้โหบนเนิน
ดาว
เออเอาดิ
กระสุนจะหมดอ่ะ
Thank you. Thank you.
มาคนเดียวเหรอวะ
Watch out!
ชิบหายหลังแรกเลย
Marked a location.
เพื่อนเกิดได้อยู่ป่าวะไม่ได้ละ
เกิดได้อยู่ หลังหินนะตัวนึงเนี่ยหลังหินนะ
Marked a location.
โอ้ยกระตุกมากเลยเนี่ยมันไม่เล่นเลย
ดาวดาวลองหินดาว
Help!
โอ้ยเหี้ยกระตุกจัด โอ้หลังหินมีรอดไปได้ไงวะ เนี่ยหลังหินเนี่ย
Marked a location.
โอ้ โคตรเจ็บอ่ะ โอ้ทำไมกระตุกอย่างนี้วะเนี่ย
หลังหินไหนมึงวะ
หน้าหลังหินน่ะ
สัตว์
แต่ ทำไมกระตุกจังวะ ปิง28
มึงโดนอะไรวะ
โอ้โหไม่ได้โดนเพื่อนโดน
โอ้เพื่อนโดนไกลเลย
ทางขวามือ
เข้าไหน
ทางนี้ วิ่งมาจากสามแยกเมื่อกี้
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ ว่ากูน่าจะซื้อกระเป๋ามาด้วยว่ะ สามชาสามชา วันสามชาว่ะ
Marked a location.
โซนนี้ยิงสามชาเมื่อกี้ เศษซากเศษซาก
Watch out!
ตรงไหนวะไม่เห็นวะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตรงไหนนับ
ตรงห้องน้ำ
Watch out!
ทางนี้ยิงมาเมื่อกี้
มันจะมีอีกนะล่างเนินเนี่ยซ้ายมือเนี่ย มันขาดลงมาเมื่อกี้
Watch out!
เฮ้ยนู่นตรงนู้นตรง
Marked a location.
ขอบทางนู้นเลย
ตรงบ้านเห็ดมีตัว
เดินไปด้านหนึ่งก่อนในบ้าน
ตรงบ้านเห็ดมีตัวนะ
ขวามือมีขวามือมี
ไปบ้านเห็ดดีกว่า
โอ้ สวย เดี๋ยวบนเนินเนี่ย
Marked a location.
เหลือตัวเดียวถมเลย ไหนวะ
ล่างเนินมาแล้วมั้ง
ข้างล่างข้างล่าง
Marked a location. Help!
เจ็บมากเอ้ากูกระโดดปีนทำไมหมีเจ็บมากเลย
<laughs> เอ้ายังไม่หมดเหรอวะ
กูกระโดดยิงไอ้เหี้ยแม่งปีนให้กูโอ้เจริญพรยิงโคตรเจ็บอ่ะเหี้ยยิงฟรีเข้าหัวไปสองนัด
ยังไม่หมดเหรอวะกูนึกว่าชนะละ
Thank you.
เอ้า เหลือ
<laughs>
<laughs> เหลือตรงไหนวะ
เพื่อนตายตอนไหนวะ ใช้มีดวันใช้มีดใช้มีด
ตายดิกูใช้มีด
มึงดูกูหน่อยกูถือมีดวิ่งเนี่ย
ยาน้ำก็ไม่มี
อยู่ไหนวะ
ซ้ายมือนี่ไอ้ขวามือนี่แหละ
Watch out!
โซนนู้นใช่ไหม
กูว่าน่าจะทางนี้แหละ
วันวันวัน
ไหนอะมีด
<laughs>
เอ้า
นี่ไงมีดนี่ไง มึงเห็นมีดกูหรือยัง
Victory belongs to us.
เอ้าอ่อนว่ะ
เออ